สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็พบกับช่องลูกปัดน่าฮักกันแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมา vlog โรงเรียนกันนะคะภาค2 EP 1ดูไปแล้วทุกคน วันนี้นะคะโรงเรียนเราก็ได้จัดธีมคริสต์มาสนะคะเราจะให้ดู นี่
Hello, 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 Merry Christmas.
Merry Christmas นี่นะคะ เราก็จะเดิน ไปอุ้ย sorry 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัดไป Hey yo, what's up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 ? มา vlog ค่ะ vlog vlog ว้าวทุกคนเราก็จะไปถ่ายต้นคริสต์มาสกัน
ถ่ายคริสต์มาสให้ดู
ย่า
ถ่ายสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมฉันชอบคำพูดเธอมากเลยนะ
พอถ่ายครูถ่ายครูครูธนิสา
เออ สวัสดีค่ะ
ถ่าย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 
Jingle bell, jingle all the way. Hey.
ทำอะไรกันอะ
Jingle bell.
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเราไปหาป้ายแล้วไหม
Now the ground is white, so go it while you're young.
คนทัวร์คนทัวร์
Take the girls tonight and sing a sleigh song. Just get a bobtail nag, 240 for his speed, then hitch him to an open sleigh, crack you take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells,
เจอกันใน YouTube
ไปถ่ายกับที่เชื่อหลุยอ่ะเจอกันในยูทูบ
เจอกันใน YouTube เจอกันใน YouTube อ่ะ
ไปถ่ายรูปกันที่เชื่อไหม
เอาดิเอาดิ เอาเลยเอาเลยเอาเลยรอพี่เอาก่อน จะถ่ายจริงเหรอ จะถ่ายเหรอ ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายแบบนี้เชื่อหลุยอะแกไม่ได้อะไร
แมนแบบไหน
นี่นะ
โนแมนโมชั่นอยู่ที่ไทย
ว้าว สวยสวยสวยชอบชอบต้นคริสต์มาส
ละลาย
เอี้ย YouTube เจอกัน YouTube
โอ้ไม่ชอบคำนี้เลยวะ คอนเทนต์คริสต์มาส
อย่าพี่ลองไปแถวๆนู้นบ้างไหมมันมี ป้ายโยโย่
เอ้ยไปดูของเองอะดิใช่ไหม
อยากดูป้ายอยากดูป้ายรัง
อยากมีแบบ แบบคริสต์มาส
ว้าว
บ้านเขามีแต่เป็นแบบ8 ปีที่แล้วอ่ะเองยังเก็บในตู้อ่ะ
ฮะ เดินวนแย่สง่างาม เนี่ยปีเบื้องหลังครับปีเบื้องหลัง
ไอ้คนนั้นล่ะ
ไหนอ่ะ นี่นะคะต้นคริสต์มาสที่เพื่อนห้อง4/3ทำนะคะ สวยมากอันนี้คือห้องเราเองแหละ แกฉัน วิสวนเงียบจริงไปเอ้ยลองไปดูกันเผื่อมีของเราไหมอ่ะ งแงงแงงแง นั่นน่ะดิ อุ้ย อยาก เฮ้ยคุกกี้ ของเพลงว่าเฮ้ยเพลง
คุกกี้เองเหรอ
นี่ทุกคนนี่นะคะโอ้ เฮ้ยทุกคนอันนี้คืองานของเพลงนะทุกคนโอ้ได้แปะต้นไม้ได้เอ้ย ทุกคน เฮ้ยนี่ของใครอ่ะ ของขวัญชนกของอยู่ในห้อง
เฮ้ยจริงเหรอ ของห้องเรามาติดตรงนี้แน่เลยอ่ะ เฮ้ยมีของเราติชาติว่ะ เฮ้ยของเราติชาติเลขที่29 45เหมือนไงของใครก็ไม่
แงแงไม่เห็นมีของเราเลยอ่ะ
นี่ก็45
ไม่มีของเราเลยหรือว่ามีวะไม่รู้เหมือนกันวะ
วันวาลิน จริงเหรอวันวาลิน
เฮ้ยของไอวีเหรอ เฮ้ยไม่มีของเราเลยอ่ะเชื่อใจคนหาหน่อยเถอะขอร้อง
อย่างกล่องขวัญอย่างนี้มันมี
เฮ้ยถ่ายรูป
ไม่ใช่อ่ะ
นู่นต้นนึง ของใครอ่ะ
ไม่ใช่
What the who What the who ไม่เกี่ยวนะ อ๋อจะไม่มีของเราจริงๆหรอเราน้อยใจนะ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะมันไม่มีแน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่ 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 อันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่เหรอไอ้เกาะลุงเหรอ
ก็ตรงนี้ไม่มีอ่ะมันมีแบบเยอะมาก อ๋อหาไม่เจอ
เราคิดถึงแล้วเว้ย
วิเขาติดรั้วว่ะวิแต่ติดรั้ว
อ๋อลาสิกา
นี่ทุกคนนี่คืองานของเรานะคะนี่ทุกคนวิแต่ก็สวยดีสงสัยมันติดรั้วไม่เป็นไรมันก็สวย เอาแล้วเราเดินผ่านไปไงอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้เราก็เลื่อนดูเดี๋ยวเราเลื่อนดูแค่3 วันไม่ได้ดูอันนี้
ทุกคนโรงเรียนเราจะขี่มาใช่ไหมนั่นแหละทุกคนขอจบไปแค่นี้นะบ๊ายบายถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตอนแรกปิยนิดาปิยะวัน
subscribe ช่องลูกปัดน่าฮักด้วยนะคะบ๊ายบาย
เอาจบแล้วเหรอ